ป้อมเพชร ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะเมืองอยุธยา อยู่บริเวณบางกระจะ ซึ่งเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำสามสาย คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรี สันนิษฐานว่าป้อมเพชร สร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา หรือที่คำให้การชาวกรุงเก่าเรียกว่า สมเด็จพระสุธรรมราชา พระราชบิดาในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในช่วงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม หลังจากการเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง จากบันทึกคำให้การขุนหลวงหาวัดกล่าวเอาไว้ว่า พระนครศรีอยุธยานั้นมีกำแพงพระนครสูงสามวา หนาหกศอก นอกจากตัวกำแพงยังมีที่ชานสำหรับทหารยืนประจำหน้าที่กว้างสามศอก มีหม้อดินดำ เห็นจะหมายความว่าป้อม สิบหก ป้อมมีประตูทางน้ำ สี่ ประตู ประตูทางบก ยี่สิบแปด ประตู รวม สามสิบสอง ประตู สำหรับป้อมเพชรนั้น นับเป็นป้อมที่มีความสำคัญที่สุดป้อมหนึ่ง ในจำนวนทั้งหมด สิบหก ป้อม ที่อยู่รายรอบพระนคร เพราะทำหน้าที่เป็นป้อมปราการป้องกันพระนครจากข้าศึก ที่ยกทัพมาทางน้ำ ตรงมุมพระนคร ซึ่งตรงบางกระจะแห่งนี้ นับเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพราะเป็นทั้งเส้นทางคมนาคม และเป็นจุดบรรจบในลักษณะชุมทางของสายน้ำที่มีเรือต่างๆสัญจรไปมา ซึ่งจำจะต้องผ่านบริเวณบางกระจะแห่งนี้ ป้อมเพชรสร้างด้วยอิฐและศิลาแลงหนา สิบสี่ เมตร มีเชิงเทินใบเสมา สูงรวม หกจุดห้าศูนย์ เมตร มีช่องปืนใหญ่ แปด ช่อง ที่ก่อเป็นรูปโค้งมนครึ่งวงกลม ลักษณะรูปทรงป้อมเป็นแบบหกเหลี่ยมยื่นออกไปจากแนวกำแพงเมือง ตั้งอยู่บริเวณขอบเกาะเมืองอยุธยา ติดกับตลิ่งแม่น้ำ จากคำให้การของขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมบรรยายถึงป้อมเพชรไว้ว่า ป้อมปืนใหญ่ก่อด้วยศิลาแลงมั่นคงแข็งแรง สูงสามวาสองศอก สูงกว่ากำแพงกรุงสองศอก มีชานชาลารอบป้อม กว้างสามวา มีกำแพงแก้วล้อมรอบ ชานป้อม มีประตูช่องกุดข้างซ้ายป้อม ประตูหนึ่ง ข้างขวาป้อม ประตูหนึ่ง ประตูทั้งสองนั้นเดินออกตามชานป้อมใหญ่ได้รอบป้อม มีปืนแทรกตามช่องแปดกระบอก ชั้นล่างปืนใหญ่รางเกวียนบรรจุทุกช่องสิบหกกระบอก ป้อมใหญ่นี้มีชื่อป้อมเพชร ตั้งอยู่ตรงแม่น้ำตลาดบางกระจะ ป้อมเพชรมีรูปร่างเหมือนหัวสำเภา คนแต่ก่อนเรียกย่านหัวสารพา บริเวณนี้ยังเป็นย่านการค้าของชาวจีน ตั้งแต่ป้อมเพชรมีตลาดใหญ่หรือย่านในไก่ ต่อเนื่องตลาดน้อย จนถึงวัดสุวรรณดารารามหรือวัดทอง ภายหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ อยุธยาก็ถูกปล่อยให้รกร้าง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างราชธานีแห่งใหม่ ที่กรุงรัตนโกสินทร์ และโปรดให้รื้อป้อมกำแพง เพื่อนำอิฐเหล่านั้นมาสร้างเมืองใหม่ คงเหลือแต่ป้อมเพชรไว้ เพราะสร้างด้วยศิลาแลง จากเชิงอัดในคำให้การขุนหลวงหาวัด ฉบับหอสมุดแห่งชาติ หน้า สองร้อยเก้า พระยาโบราณราชธานินทร์ได้บันทึกเอาไว้ว่า เหลือแต่ป้อมเพชร ซึ่งใหญ่กว่าป้อมอื่น และก่อสร้างแข็งแรง อิฐปูนแข็ง หรือไม่ได้ จึงยังคงเหลืออยู่ที่มุมพระนครด้านใต้ ตรงแม่น้ำใหญ่ป้อมหนึ่ง นี่คือเรื่องราวของป้อมเพชร ที่ยังคงยืนตระหง่านท้าทายกาลเวลา เพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่และอลังการของกรุงศรีอยุธยา มหานครที่มีอายุยืนยาวนานกว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีของคนไทย